ในเรื่องของ เตียงผู้ป่วยนะครับเราก็ได้ขยายเพื่อรองรับการเจ็บป่วยในสถานการณ์การระบาดในช่วงนี้นะครับ ซึ่งช่วงนี้ การระบาดเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณสัก300รายต่อวันนะครับถ้า10วันเนี่ยก็จะอยู่ในตัวเลข 3,000 นะครับซึ่งตัวเลข 3,000 รายเนี่ยก็จะเป็นสีแดงเนี่ยประมาณ 3% ซึ่งก็จะประมาณ90 คนนะครับซึ่งถ้าตัวเลขยังทรงๆอยู่ขนาดนี้เนี่ย ศักยภาพของการดูแลของเราเนี่ยยังอยู่ใน วิสัยที่จะบริหารจัดการและก็ดูแลได้นะครับแล้วก็เราก็ยังสามารถที่จะ ขยาย การดูแลเนี่ยออกไปได้อีกนะครับโดยเฉพาะเตียงเหลืองเนี่ยเรามีแผนที่เราจะเพิ่มเตียงเหลืองเนี่ยอีกประมาณ200เตียงนะครับซึ่งทั้งนี้การเพิ่มเนี่ยก็ต้องใช้บูรณาการ บุคลากรนะครับต่างๆเนี่ยซึ่งตอนนี้ ทีมเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลเนี่ยในจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็ มีจิตอาสานะครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราในการดูแล พี่น้องคนจังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งเวชภัณฑ์อุปกรณ์ต่างๆที่ทางกรุงเทพมหานครได้ใช้ในโรงพยาบาลบุษราคัมนะครับก็จะจัดส่งเข้ามาที่จะเสริมการดูแล ปริมาณคนไข้ในระดับนี้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่า เราสามารถที่จะควบคุมโรคนะครับให้มีจำนวนลดลงนะครับกว่านี้อาจจะเหลือสักประมาณ200รายต่อวันเนี่ยก็จะสามารถมีความคล่องตัวในการบริหารจัดการเตียงเนี่ยได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นจุดใหญ่สำคัญเนี่ยตอนนี้ก็คือว่าทำอย่างไรเราจะ ให้พี่น้องเข้าใจนะครับแล้วก็ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยได้กักตัวนะครับงดการเดินทางแล้วก็มาตรการควบคุมโรคถัดจากนี้ไปคิดว่าคงจะต้องเข้มข้นในส่วนที่จุดที่มีการระบาดนะครับโดยเฉพาะใน ชุมชน แรงงานต่างด้าวต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีความเข้มข้นในการจัดการในพื้นที่เขตเมืองมากขึ้นครับ
ค่ะแล้วในส่วนของเตียงสีแดงที่ต้องใช้พวกเครื่องออกซิเจน High Flow อะไรอย่างเงี้ยล่ะคะเรามีเพียงพอไหมคะ
อุปกรณ์เหล่านี้มีเพียงพอครับ
ก็คือข่าวที่พาดพิงบอกว่าตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตนี่เป็นความจริงใช่ไหม
คำว่าวิกฤตเนี่ยก็จะเป็นเหมือนถึงว่าตึงมือแต่ว่ายังอยู่ในวิสัยที่เราสามารถที่จะบริหารจัดการได้อยู่
ระบาดอย่างนั้นจำนวนมาก จนนำไปสู่ สถิติประมาณ3วันพัน3วันพันก็แล้วแต่ ซึ่งถือว่าเป็นการรุกเข้าไปตรวจแล้วก็ควบคุมเข้าไปอยู่ในการควบคุมของทางการแพทย์ของเรา อันนี้คือวิธีการเราทำอยู่นะเพราะนั้นจะเห็นว่าตัวเลขมันเยอะขึ้นไม่ได้แปลว่ามันกระจายไปทั่ว ทั้งจังหวัดซึ่งเป็นที่ตกอกตกใจไม่ใช่ครับ ที่เรารู้ยอดเพราะเรารุกเข้าไปตรวจ ถ้าเราไม่มียอดแปลว่ามันก็ปะปนไปอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมครับเรารู้เราไปตรวจเราจะเจอเราเข้ามาอยู่กระบวนการมาอยู่ใน CI ป่วยหนักก็ไปอยู่ในโรงพยาบาลในเตียงสีเหลืองเตียงสีแดงก็ว่ากันไป ในอันนี้คือสิ่งที่เราทำกันอยู่ นั้นไม่ได้แปลว่า ไม่ได้ทำอะไรจนทำให้เกิดการแพร่ระบาดไม่ใช่ครับเราทำกันอยู่แต่เพียงแต่ว่าไอ้สะเก็ดไฟที่มัน เผอิญมันไปกระเด็นไปในตลาดซึ่งมันเป็นที่ชุมชนแออัด จริงๆก็ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะ วันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือวันที่4ผมย้ายมาจากเชียงรายผมมาวันที่1กับวันที่4แล้วก็ควบคุมก็อยู่ในช่วงที่ ก็ไม่เป็นไรฮะมาผมถือว่าที่ยิ่งเจอเยอะ ยิ่งเจอมากถือว่าควบคุมได้เยอะไอ้ที่ไม่เจอนี่จะน่ากลัวมาก นะครับวันนี้ในอำเภอต่างๆผมให้ตั้ง CI ระดับอำเภอในอำเภอเป็นหัวหน้าสวกอำเภอในการที่จะควบคุม คนที่มีกลุ่มเสี่ยงหรือว่าได้รับสะเก็ดกระเด็นไปในอำเภอต่างๆเขาควบคุมตอนนี้ หลายอำเภอครบแล้วหลายอำเภอก็จะหายเลยอย่างฮอดเนี่ยจำนวนเยอะมากแล้วก็14วันนี้เขาถือว่าเขาปกติหายแล้วเราถือควบคุมได้ อำเภอต่างๆนี่สามารถดูสถานการณ์และควบคุมได้ที่หนักใจก็คือในเขตเทศบาลนครซึ่งเราจะลงไปทางจังหวัดจะลงไปช่วยทางเทศบาลนครคือสปก.เทศบาลนคร วันนี้เดี๋ยวเราจะสโคปไปที่ชุมชนต่างๆซึ่งมีคนป่วยปุ๊บเราจะลุกเข้าไปตรวจเขตตรวจเจอดึงมาเจอดึงมาเข้าอยู่ในกระบวนการ ซึ่งคาดว่าก็อาจจะมีพบอยู่ นะครับการพบเป็นสิ่งที่ดีมากๆพบเพื่อควบคุม พบ ผู้รับเชื้อแล้วมาจากไหนเราจะตามไปให้ถึงอันนี้คือกระบวนการที่
ครับตอนนี้เรื่อง
เราทำขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา
ครับเรื่องของ การรับนักท่องเที่ยววันที่1ของเราตอนนี้พร้อม 100% เลย
ตรงนี้คือนโยบายของรัฐบาลซึ่งก็เปิดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นจังหวัดหนึ่งซึ่งเคยขอไป เราขอไป4อำเภอนะครับอำเภอเมืองอำเภอแม่ริม อำเภอแม่แตงและก็ดอยเต่า4อำเภอ ตอนนี้เขาก็อนุมัติมา4อำเภอเปิด1วันที่1พร้อมกันแต่จริงๆการเปิดรับท่องเที่ยวนี่หมายความว่านักท่องเที่ยวของ ต่างประเทศนะฮะความหมายคือต่างประเทศแล้วก็ ทางสบคส่วนกลางก็โฟกัสไปที่46ประเทศคือ45ประเทศก็1เขตคือฮ่องกงนะฮะ ตรงนี้ที่เข้ามาแล้วก็ไม่ต้องกักตัวมีการตรวจกระบวนการก็ว่าไปนะครับหลักการคืออย่างนั้น ส่วนที่เหลือนอกเหนือจาก46ประเทศนี้เข้ามาต้องผ่านกระบวนการต้องกักตัวอะไรแล้วแต่เปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ ส่วนนักท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยสามารถเข้ามาได้ตามปกติอยู่แล้วคือแต่ละจังหวัดเขาจะมีมาตรการว่า ถ้าท่านมาเข้ามาจากจังหวัดเสี่ยงสูง สีแดงเข้มเช่นกรุงเทพปริมณฑลที่เขาประกาศเนี่ย ทางท่านจะเข้ามาเนี่ยท่านจะต้องรับวัคซีนอย่างน้อย2เข็มหรือ1เข็มเงื่อนไข14วันอะไรแล้วแต่ แล้วก็มีผลการตรวจหาเชื้อเป็นผลลบมา ภายใน 72 ชั่วโมงคือ 3 วันถ้ามีอย่างเงี้ยเข้ามาได้เข้ามาเที่ยวได้ทุกจังหวัดพื้นที่อย่างนี้ได้ก็เป็นมาตรการซึ่งทำกันอยู่แล้ว นะซึ่งทำกันอยู่แล้วก็ถือว่าจะมาเที่ยวจะไปที่ไหน แต่ถ้ามาในประเทศในจังหวัดที่ต่ำกว่านั้นคือสีแดงกันอย่างเชียงรายมาลำพูนมานี่ก็มาได้เลย
อืม
ก็มาได้เลยปกติวิถีดังนั้นการที่เปิดเมืองวันที่1คือหมายถึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศ ที่เขาอนุญาตเข้ามาต้องเข้าใจจริงๆในวิถีชีวิตวันนี้เชียงใหม่ก็มีคนมาเที่ยวมาคึกคักอะไรกันแล้ว แต่การควบคุมการแพร่ระบาดก็ทำไป แล้วก็ใช้วิธีในการ ปรับโซนต่างๆให้เป็นสีฟ้าคือมันมีหลายหมู่บ้านมากที่เขาไม่มีการแพร่ระบาดเลย เราจะบอกเขาสีแดงก็ไม่ได้หรอกเราก็ต้องบอกว่าถ้าไม่เคยมีการแพร่ระบาดไม่มีการคนติดเชื้อไม่แต่คนที่เขาเป็นสีฟ้าสีฟ้า ซึ่ง 80% ครับที่เป็นสีฟ้านะที่เคยมีก็เป็นที่ไม่ใช่สีฟ้าสีที่ ควบคุมก็ว่านไปในเขตเทศบาลนครก็จะมีบางโซนนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเต็มเขตพื้นที่ ตลาดโน่นตลาดนี้จะเจอเราก็บอกเอาขีดเส้นเหล่านี้ก็คือไม่ควรที่จะเข้าไปใกล้ ประกาศสั่งปิดตรงนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดเป็นหย่อมๆซึ่งก็เปอร์เซ็นต์ก็นิดหน่อยไม่ได้แปลว่าทุกคนจะแพร่ระบาด วันนี้ประชากร1,700,000 กว่าคน มีผู้รับเชื้อและที่หายไปแล้วก็เยอะแยะประมาณ10,000 กว่าคนเสียชีวิตวันนี้ก็50 กว่าคน นะครับยังไงแล้วแต่ในการค้นหาคนและควบคุมและแจ้งให้ผู้คนว่าให้ระมัดระวังตัว อย่าได้ไปในที่ซึ่งเคยมีการแพร่ระบาดให้ระมัดระวังตัวถ้าไม่เคลื่อนที่ไปในที่ชุมชนก็ดีสุดก็เป็นมาตรการที่ทั่วไปอยู่แล้วที่เขาเรียกว่า universal prevention เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้ว นะครับต้องยืนยันว่าเราทำตามหน้าที่ดีที่สุดแล้วก็ทางทีมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดต่างๆก็มีการประสานงานไม่ได้ละเลยเรื่องราวเหล่านี้เลย
อืม ตอนนี้เงื่อนไขต่างๆหมายถึงว่าอย่างเช่นกรณีฉีดวัคซีนครบอะไรเงี้ยเราพร้อมขนาดไหน
ใช่ ยังใช้อยู่ครับแล้วมันจะอยู่ในบลูโซนที่เราจะประกาศเป็นพื้นที่สีฟ้านี่แหละ เงื่อนไขต่างๆมันเป็นเงื่อนไขของฝ่ายปกครองฝ่ายปกครองก็จะบอกว่า ในพื้นที่ต้องไม่มีการเคยรับเชื้อมีการระบาด และถ้าเป็นของสาธารณสุขก็จะมีรับวัคซีนกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทางการท่องเที่ยวก็จะบอกพื้นที่ท่องเที่ยวก็จะโฟกัสพื้นที่ท่องเที่ยวเราเอา2-3 อย่างเนี่ยมาเป็นตัวชี้วัดแล้วก็กำหนดเป็นสีแต้มสีไว้ให้ ซึ่งเดี๋ยวก็จะขึ้นว่าท่านมาแล้วท่านจะไปที่ไหนได้บ้างแต่ถ้ามาจากต่างประเทศใน4-6 ประเทศเราก็มีกำหนด มั่นคงอยู่แล้วชัดเจน แต่เพียงแต่ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วหรือว่าคนไทยที่ไปเที่ยวกันเองก็บอกว่า หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่ไม่ใช่สีฟ้าได้จะดีที่สุด
ครับท่านจะฝากอะไรถึงประชาชนชาวเชียงใหม่เรื่อง
ก็ ต้องบอกว่าให้ช่วยดูแลกันซึ่งกันและกันนะครับเรื่องของการสาธารณสุขเขาทางหมอก็บอกทำเต็มที่นะครับถึงแม้บางที่บางโรงพยาบาลเตียงสีแดงจะเต็ม แต่เขาก็จะบอกเล่าให้ฟังว่า ทุกคนต้องตระหนักนะต้องรักษาตัวดูแลตัวเองนะเตียงสีแดงเนี่ยที่คนป่วยสูงเนี่ยมันเต็มแล้วนะ แต่ไงแล้วแต่ในกระบวนการแพทย์เขาก็จะมีการขยายหรือมีวิธีการในการส่งต่อ นะครับก็คงไม่ใช่เต็มแล้วไม่รับแล้วไม่ใช่นะปล่อยไปนอนในบ้านคงไม่ใช่อย่างนั้นนะความหมายซึ่งหมอก็เคยให้ สักครู่หมอก็ได้สัมภาษณ์ว่าก็มีกระบวนการในการปรับเตียงสีส้มขึ้นมารองรับหรือว่าถ้าไม่พอจริงๆก็อาจจะไป ในพื้นที่โรงพยาบาลจังหวัดข้างเคียงซึ่งที่เขาว่างอยู่ คือมันก็ประเทศไทยนะฮะ ก็ไม่ใช่ว่าเชียงใหม่ต้องดูแลในจังหวัดเชียงใหม่อย่างเดียวคน เชียงใหม่อยู่ลำพูนคนลำพูนอยู่เชียงใหม่อยู่เชียงรายอะไรก็เยอะแยะมันก็ไหลไปไหลมากันก็ดูแลเป็นภาพของการสาธารณสุขในระดับประเทศ ทั้งประเทศของเราซึ่งดูแลซึ่งกันและกัน นะครับ
ไม่มันกำลังทำเป็นเตียง มันเหมือนมันเหลือแค่แบบ ไม่กี่สิบคนอะสีเขียวอะแล้วก็สีเหลืองก็ กำลังจะทำเนี่ย ใช่แล้วพี่คานโทรบอกพี่ก็รีบมา
แล้ววิ่งถามแล้วกัน
เดี๋ยวต้องถามคุณ
ดูที่คาน ดูที่เหมียว